ก็สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ผมก็มีคนติดต่อมา Facebook ส่วนตัวผมว่าผมซื้อโปรเจกต์สำเร็จรูปของ After Effects มาแล้ว แล้วผมใช้ไม่เป็น ก็เลยจำลองโปรเจกต์ After Effects ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ ทุกคนดูแล้วก็สอนไปเบื้องต้นว่าถ้าโหลดมาแล้วใช้ได้ยังไงใช้อะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง เปลี่ยนอะไรได้บ้าง ด้านซ้ายที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่ผมทำเสร็จแล้วนะ จะมีโปรเจกต์ After Effects ตรงนี้หนึ่งแล้วรูปในโปรเจกต์ที่มีจะเป็นรูปตัวหัวชมพูจำลองก่อนนะว่าสมมุติว่าโปรเจกต์จากเครื่องคนทำเครื่องของเราอะรูปเนี้ยมันอยู่คนละที่กันคนทำอยู่ได E เราอยู่ได F อย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน ผมย้ายมาตรงนี้แบบนี้จะเปิดโปรเจกต์ After Effects ขึ้นมาพอเปิดมาเมื่อกี้ทุกคนก็จะเห็นว่ารูปหายไปหนึ่งรูปนะที่การ insert รูปกลับมาเหมือนเดิมนะ แบบต้นฉบับเลยนะ ขวาตรงไฟล์ที่มันเป็นเอาแบบนี้ กดขวา Replace Footage แล้วก็ไฟล์ตรงนี้กด Ctrl H ก็ได้ ก็จะเปิดหน้า Replace Footage ที่เป็นโฟลเดอร์ขึ้นมานะ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ย้ายทำไม หรือว่าโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์โปรเจกต์งานเราครับ แล้วมันก็จะบอกว่าให้เรา insert ไฟล์เนี้ยกลับเข้าไปแบบนี้ อ่า มันก็จะกลับไปละ อันนี้คือโปรเจกต์ sample ที่ผมทำนะ อันนี้คือโปรเจกต์ sample ที่ผมทำนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ สิ่งที่ผมจะสอนเปลี่ยนก็คือรูปภาพกับตัวหนังสือ เราจะเริ่มกันที่เปลี่ยนรูปมันก่อน ถ้าเราโหลดไฟล์มา มันอาจจะเปิดหน้า Final เนี่ยให้ หรือว่าเขียนว่าพร้อม render Final ตรงเนี้ยที่จะแก้เราก็เข้าไปที่ comp ตัวนี้หนึ่ง comp ปึ๊บแบบนี้แล้วเข้ามามันก็จะเจอเป็น comp แยกลงไปอีก ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปนะ เราก็หาข้อความที่เขียนว่าแบบ picture shape หรือว่าเปลี่ยน picture change picture here ตรงเนี้ยกดเข้าไปแบบนี้ อ่ามันก็จะเจออีกอันหนึ่งใช่ไหมเราก็มาตรงที่ที่เขาเขียนว่า change picture here ตรงเนี้ยเรากดเข้าไปแบบนี้ มันก็จะเป็น comp ที่เปลี่ยนรูปได้ใช่ไหมก็จะรูปอีกรูปหนึ่งอะมาเปลี่ยนก็คือรูปนาจิมิตรงนี้ก็จะลากเข้าโปรเจกต์ก่อนแล้วผมก็จะลากลงตรงนี้อีกทีหนึ่งจะลากทับหรือว่าลบอันเก่าทิ้งก็ได้นะ แต่อันนี้ผมจะทิ้งทิ้งทานาโนะออกแล้วก็เก็บนาจิมิไว้ แล้วเราก็ย้อนกลับไปดูครับที่ render final อ่า รูปมันก็จะเปลี่ยนแล้วแบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวหนังสือกัน ตัวหนังสือก็จะกดเข้าไปที่ text นะครับ กดเข้าไปใน comp text แบบนี้ อ่า มันก็จะเข้ามาที่ text แบบนี้ใช่ไหมเราก็หาคำว่า change text อะครับ ตัวไหนก็ได้ที่เป็น comp นะ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นข้อความแบบนี้ใช่ไหม เราก็เปลี่ยนชื่อได้เลยครับ เปลี่ยนข้อความเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะแค่เปลี่ยนข้อความนะ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์เป็นอะไรได้เหมือนกันปกติ เดี๋ยว fat one อันนี้ เป็นฟอนต์ของ Google นะ พอเราได้แล้ว เรากลับมาดูที่ text ครับ อ่า ตัว text ก็จะเปลี่ยนคำเหมือนกันนะ แบบนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แล้วพอเรากลับไปที่ render ปุ๊บ ก็จะประมาณนี้ สิ่งที่เราเปลี่ยนทั้งหมดนะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีอย่างอื่นที่สามารถเปลี่ยนเพิ่มได้อีก เช่นขอบหรือเงา หรือว่าอะไรทุกอย่างในเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย แต่ที่ผมสอนเบื้องต้นก็คือสอนเปลี่ยนรูป สอนเปลี่ยนไฟล์เงี้ยว่าแบบเราอยากได้แบบนี้เลย เอาแค่แบบเนี้ย แล้วก็เปลี่ยนรูป แล้วก็ render ออกมา แค่กด Ctrl M แล้วก็เลือก render แบบนี้นะ แล้วก็กด render แบบนี้แล้วเราก็จะได้วิดีโอมาหนึ่งอัน พอ render เสร็จเราก็ได้เป็นวิดีโอแบบนี้ เราก็สามารถเอาไปใช้กับโปรแกรมอื่นได้ เช่น Vegas Pro อะไรพวกนี้ใช้ได้หมด ก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการปรับแก้โปรเจกต์ After Effects พื้นฐาน ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ เจอกันคลิปหน้า